พี่น้องเบิ้งครับ ย่าง เบิ้งมันมันพี่น้อง เบิ้ง ใส่คำยังไงเบิ้งพี่น้องเลย มาครับแซ่บๆน้ำนุ่มสกลครับผม ปาดบ่แม่นเนื้อปลาพี่น้องเอ้ย แน่นขนาดเป็นเส้นเป็นเส้นเลยแม่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมื้อนี้มาพอกับผมอีกคือเก่าครับผมหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน กุ้งลายเสือพี่น้องกุ้งลายเสือย่างครับผมย่างไฟหอมๆพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆครับผม พี่น้องเบิ่งครับ มันเยิ้มเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับผมกับแจ่ว ซีฟู้ดสูตรเก่าสูตรเดิมครับผม แล้วก็ผักก็เป็นแตงครับผมแล้วก็ได้ต้มยำมันไข่หมึกมานำพี่น้องมื้อเนี่ยสดครับผมมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องข้าวสวยข้าวสวยครับผมพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกัน กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หั่น มามาแซ่บๆน้ำผมครับผม พี่น้องได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ แจ่วครับผม โอ้ยแจ่วนี่เอาลงไปนี่นอนพี่น้องเนาะ ครับผม พี่น้อง จะได้เห็นเนาะครับเนาะ ขออนุญาตพี่น้องเอามันกุ้งก่อนเลยพี่น้องใส่ก่อนเลย ใส่เข่าครับพี่น้อง มามาแซ่บๆนุ่มสกลครับผม แจ่วซีฟู้ดตำเองพี่น้องตำเองครับ ใส่เบิ้งพี่น้องเลย บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ เบิ้งครับพี่น้อง ปาด หืม อืม ต้มยำไข่หมึกครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับคำยังไง อืม นัว อืมพี่น้องเอ้ยกรึบๆดีครับพี่น้อง อืม อืม เขาเจ้าของผมกับวัฒนัทปานใดเนาะพี่น้องเนาะปกติผมก็กินแต่ข้าวเหนียวครับ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าเลยพี่น้อง มามาครับแซ่บๆน้ำหนุ่มสกลครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ ตัวกุ้งแม่พี่น้องเอ้ย เนื้อแน่นๆเลยครับ ใส่คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งครับ อืม อืม หอมอีพี่น้องกุ้งเลย ที่เด็ดเลยครับ อืม อืม แซ่บๆครับผม พี่น้องได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ อืม แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ อาหารทะเลช่วงลงทะเลอย่างเดียวพี่น้องช่วงนี้ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยเนื้อแน่นๆไหมครับ อยากให้พี่น้องได้กินเด้ครับ พี่น้องเบิ่งครับตอนกุ้งไหม ตัวบักไง อืม อืม กับข้าวน้ำพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บครับพี่น้องครับ อืมกุ้งมันหวานนะพี่น้องสดๆครับผม พี่น้องอะไรยังกินเนาะครับ หาโตพี่น้องเนี่ย เด้อครับแซ่บหนุ่มสกลครับผมพี่น้อง อืม พี่น้องอาจจะได้ยินนั่นเสียงฟ้าห้องแล้วพี่น้องฝนตกบักคักเลยครับตอนนี้ฟ้าห้องบึ้มๆอยู่ อืม อืมไข่หมึกไหมพี่น้องแน่นเนี่ย อืม พี่น้องเบิ้งครับ ย่าง เบิ้งมันมันพี่น้อง เบิ้ง เบิ้ง ใส่คำใหญ่เบิ้งพี่น้องเลย มาครับแซ่บๆหนุ่มสกลครับผม ปาดมันเป็นเนื้อปลาพี่น้องเลย แน่นคักขนาดเป็นเส้นเป็นเส้นเลยแม่พี่น้อง อืม อืม ยอดเลยครับพี่น้อง อืม โอ้ข้าวเจ้าบ่อยากคือมันได้พี่น้อง สู้ข้าวเหนียวบ่ได้ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวผมบ่ได้นึ่งพี่น้องมื้อนี้ ฝนมันตกครับบ่ทัน อืม อืม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม อืมต้มยำกัน อืม เด็ดๆครับพี่น้อง อืม อืม ตัวกุ้งนะพี่น้องเอ้ย อัน กุ้งอยู่ในห้วยหน้าผมคือบ่ใหญ่ปานนี้เสีย พี่น้องเอ้ย น้องพี่น้องเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันครับ กุ้งอยู่ในห้วยใหญ่ปานนี้ครับบาย ก้อยเบิ่งเนาะพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้นเบิ่งเนาะพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับเพื่อน อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง คุยแจ่วสมๆพี่น้องเอ้ย อืม ปลามันมันไหมพี่น้อง อยู่ผีในพี่น้องเอ้ยมันมัน อืม อืมพี่น้องเอ้ย ทีเด็ดเลยครับตรงนี้พี่น้อง โอ้มันเยิ้มเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง บาดเนี่ย อืม อืม หวานขนาดพี่น้อง อืม อืม ป๊าดพี่น้องอิ่มครับ อิ่มครับพี่น้อง กินเบิดสองตัวเครื่องครับพี่น้อง สองตัวเครื่องครับกินเบิดไปเหลืออยู่สองตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆเลยครับ เผ็ดเผ็ดพร้อมพี่น้อง อิ่มครับผมเอา สุดท้ายนี่กับมีหยังคือเก่าครับพี่น้องครับขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้ครับผม แล้วก็ การกระทำใดเนาะพี่น้องเนาะการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกล บ่สุภาพหนุ่มสกลก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับทุก ผ่านสื่อนี้ไปหาพี่หาน้องเนาะครับเนาะแล้วก็ ขอขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามเนาะครับเนาะผู้ใดบ่ทันติดตามก็อย่าลืมครับผมเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตาม กดอัน กระดิ่งนำครับผมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม